ล่าสุดสาวเจ้ยทิ้งความสบายกลับมาเมืองไทย กลับอีสานบ้านเกิดไม่สบาย มีแต่ความสุข ล่าสุดสาวเจ้ยเลิกสามีฝรั่งบอกลาเมลเบิร์นมาอยู่ร้อยเอ็ด ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอคนนี้เป็นแน่สำหรับสาวเจ้ยแซบอีสานที่มาพร้อมกับประโยคทักทายที่กลายเป็นสโลแกนประจำตัวเธอ ทุกคลิปอย่างคำว่า สวัสดีค่ะพี่น้องทักทายจากสาวเจ้ยสาวอีสาน จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอก นอกเขตเทศบาล สาวไทยจากแดนอีสานที่แต่งงานและตามสามีไปอยู่อาศัยถึงเมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย จุดเริ่มต้นจากการโชว์เมนูอาหารอีสานที่ทำเองแบบง่ายๆ แต่หลังจากโด่งดังเป็นพลุแตกคลิปที่เธออ้อนขอให้สามีส่งกระดาษเช็ดมือให้จากประโยคนี้ Darling, can you pass me the paper towel, please? จนมีคนมากมายนำไป cover ต่อกันจนกลายเป็นกระแสทำตามต่อๆ ในวงกว้างส่งผลให้ยอดผู้ติดตามล่าสุดในเพจ Facebook ของเธอทะลุไปถึง 2.45 ล้านคนเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันช่องของเธอชื่อเดียวกันก็มียอดติดตามสูงกว่า 431,000 คน โดยเสน่ห์ของสาวเจ้ยเป็นรอยยิ้มที่จริงใจ พร้อมกับลีลาการทำอาหารอย่างโซ้ยส้อยตำหรือแม้แต่ปั้นข้าวเหนียวจิ้มป่นปลา ที่เธอสามารถประยุกต์วัตถุดิบจากปลาทูน่านำมาปรุงเป็นเมนูไทยอีสานทานแกล้มกับผักสดๆ พร้อมกับสนทนาด้วยภาษาอีสานสำเนียงร้อยเอ็ดกับผู้ชมทางบ้านอย่างเป็นกันเอง สาวร้อยเอ็ดสุดฮอต สาวเจ้ยแซบอีสานบ้านๆ เจ้าของเพจดังแซบอีสานบ้านๆ by เจ้ยที่มีแฟนคลับตามกันเป็นล้าน โด่งดังมากๆในโลกโซเชียล โดยสาวเจ้ยเพิ่งออกรายการบูดี้ เผยช่วงกักตัวอยู่ที่ออสเตรเลีย แฟนฝรั่งก็ไม่ได้เจอกันมานานเป็นเดือน ความรักยังแฮปปี้สไตล์อินดี้ แต่ล่าสุดสาวเจ้ยโพสต์เฟซบุ๊กเจ้ยโสดแล้วนะคะ เลิกกับแฟนแล้ว เจ้ยบอกเลิกเองค่ะ ไม่กลับไปเมลเบิร์นแล้ว ชีวิตมีความสุขในแบบที่เจ้ยเลือกเองจ้า จึงเรียนมาเพื่อทราบค่ะ love love ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก โดยมีหนุ่มฮอตอย่างอีทชำนาญอีสานพาสวบ ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า สู้ๆเอื้อย ชีวิตต้องดำเนินต่อไป สุขไว้ก่อนทุกข์ดึกถม ว่าแต่กินข้าวแซบนั่นล่ะความสุขที่แท้จริง ฮ่าฮ่าฮ่าเรียกได้ว่าแบกไหปลาร้ากลับมาบ้านเกิดเลยทีเดียว ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราจริงๆค่ะ แม้ไม่สบายเหมือนเมลเบิร์นแต่สบายใจสุดๆเลยแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวเจ้ยจ้า